อาโลกะ จากสุนัขจรจัด สู่ขบวนจาริกเพื่อสันติภาพ การเดินเงียบๆที่กำลังตั้งคำถามกับโลกทั้งใบ ปลายเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยสงคราม ความเกลียดชัง และการแบ่งฝ่าย กลุ่มพระสงฆ์ชาวเอเชียที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริการาว ยี่สิบ รูป จากหลายเชื้อชาติ ทั้งเวียดนาม ลาว และไทย ได้ตัดสินใจเริ่มต้นการเดินทางที่ไม่มีเวที ไม่มีคำปราศรัย แต่กลับส่งเสียงดังไปไกลกว่าการประท้วงใด ๆ พวกท่านเรียกการเดินครั้งนี้ว่า Walk for Peace เดินเพื่อสันติภาพ การเดินที่เริ่มจากความกังวลต่อโลก ผู้นำการเดินคือ พระปัณณกราภิกขุ พระสายเถรวาทชาวเวียดนาม รองเจ้าอาวาสวัดฮวงดาววิปัสสนาภาวนาเซ็นเตอร์ในรัฐเท็กซัส พระปัณณกราให้เหตุผลเรียบง่ายว่า โลกกำลังแตกแยกมากเกินไป ผู้คนพูดกันเสียงดังขึ้น แต่ฟังกันน้อยลง ความรุนแรงถูกทำให้ชอบธรรม และสันติภาพถูกมองเป็นเรื่องเพ้อฝัน การเดินจึงไม่ใช่การเคลื่อนไหวทางการเมือง ไม่ใช่การเผยแผ่ศาสนา แต่เป็นการเตือนอย่างสงบ ว่าสันติภาพยังมีอยู่ และเริ่มได้จากการกระทำเล็กที่สุด สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร กับเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จุดเริ่มต้นของการเดินอยู่ที่วัดฮวงดาวในรัฐเท็กซัส ปลายทางคือกรุงวอชิงตันดีซี ระยะทางรวมกว่า สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ผ่าน สิบ รัฐ แผนการเดินทั้งหมดใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และณวันนี้การเดินดำเนินมาแล้ววันที่ เจ็ดสิบเจ็ด โดยคาดว่าจะถึงจุดหมายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ตลอดเส้นทาง พระสงฆ์เดินตามแนวปฏิบัติแบบธุดงควัตรฉันอาหารวันละมื้อ พักกลางแจ้ง เดินด้วยสติในทุกก้าว ไม่มีรถนำขบวน ไม่มีการจัดฉาก ในช่วงแรก การเดินแทบไม่มีใครสนใจ บางพื้นที่ถึงขั้นมีคนแจ้งตำรวจให้มาควบคุม เพราะไม่เข้าใจว่ากลุ่มพระกำลังทำอะไร อุบัติเหตุที่เปลี่ยนทุกอย่าง กลางเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น รถยนต์คันหนึ่งพุ่งชนรถคุ้มครองขบวน ทำให้รถเสียหลัก และพุ่งเข้าใส่พระสงฆ์สองรูปที่เดินอยู่ท้ายแถว พระรูปหนึ่งบาดเจ็บเล็กน้อย แต่อีกรูปคือ พระอาจารย์มหาดำพรหมสาร เจ้าอาวาสวัดลาวพุทธขันติจากรัฐจอร์เจีย ได้รับการบาดเจ็บสาหัส จนต้องตัดขาซ้ายทิ้ง สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้สะเทือนใจผู้คนทั้งประเทศ ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่คือท่าทีหลังอุบัติเหตุ พระอาจารย์มหาดำกล่าวอย่างสงบว่า ท่านยอมรับการสูญเสียขานี้ได้ หากมันช่วยให้ผู้คนหันกลับมาพูดถึงสันติภาพและความปรองดอง ไม่มีการโกรธ ไม่มีการเรียกร้องความผิด ไม่มีการฟ้องร้อง จากวันนั้นการเดินที่เคยเงียบ เริ่มถูกพูดถึงในวงกว้าง และผู้สนับสนุนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้คนหลากศาสนาที่ยืนรอริมถนน ตลอดเส้นทางหลังจากนั้น มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติและศาสนาออกมายืนรอต้อนรับคณะสงฆ์บางคนมาขอพร บางคนมาถวายอาหาร น้ำดื่ม และดอกไม้ บางเมืองจัดพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ มีตำรวจออกมาคุ้มครองขบวน สิ่งที่น่าสนใจคือ หลายคนที่มายืนรอไม่ใช่ชาวพุทธ แต่พวกเขาบอกเหมือนกันว่า ภาพของการให้อภัย และการเดินต่อไปโดยไม่โกรธใคร คือสิ่งที่โลกแทบไม่เห็นแล้ว อาโลกะ สุนัขที่เดินด้วยหัวใจ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้การเดินครั้งนี้กลายเป็นไวรัลคือ การมีสุนัขตัวหนึ่งเดินร่วมขบวน สุนัขตัวนั้นชื่ออาโลกะ อายุ สี่ ปี เคยเป็นสุนัขจรจัดอยู่ที่อินเดีย ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสอง พระปัณณกราเคยจัด Walk for Peace ที่อินเดีย และมีสุนัขจรตัวหนึ่งเดินตามคณะตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ระหว่างทาง อาโลกะป่วย เคยถูกรถชน แต่ก็ยังไม่ยอมเลิกเดิน แม้พระอาจารย์จะพยายามให้นั่งรถ มันก็จะกระโดดลงมาเดินต่อทุกครั้ง สุดท้ายพระอาจารย์ปัณณกราจึงรับอาโลกะเป็นส่วนหนึ่งของคณะ ตั้งชื่อให้ว่าอาโลกะ ซึ่งในภาษาบาลีสันสกฤตแปลว่าแสงสว่าง และพามันกลับสหรัฐอเมริกา บนหน้าผากของอาโลกะมีลายสีขาวคล้ายรูปหัวใจ ทำให้ผู้คนมองมันเป็นสัญลักษณ์ของความรักและสันติภาพ จนได้รับฉายาว่าอาโลกะ The Peace Dog เสียงเรียกร้องที่ไม่ต้องตะโกน วันนี้ภาพของพระสงฆ์ที่เดินอย่างสงบ และสุนัขจรจัดที่เดินเคียงข้างอย่างซื่อสัตย์ถูกแชร์ไปทั่วอเมริกา หลายคนบอกว่านี่คือเสียงเรียกร้องที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่เพราะมันเปลี่ยนโลกทันที แต่เพราะมันทำให้ผู้คนหยุดและถามตัวเองว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้หรือไม่ พระสงฆ์เคยอธิบายกับกลุ่มผู้ที่พยายามขวางการเดินว่า การเดินครั้งนี้ไม่ใช่การประท้วง ไม่ใช่การเผยแผ่ศาสนา แต่เป็นการปลุกสันติสุขที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน และบางทีนั่นอาจเป็นมนุษยธรรมที่เรียบง่ายที่สุดที่โลกกำลังตามหา
From a stray dog to a walk for peace, a silent pilgrimage that is asking the world to pause. In late October twenty twenty-five, as global conflicts and divisions intensified, around twenty Theravada Buddhist monks living in the United States from Vietnam, Laos, and Thailand began a quiet but powerful journey known as Walk for Peace. The initiative is led by Bhikkhu Pannakara, a Vietnamese Theravada monk and deputy abbot of Hung Dao Vipassana Center in Texas. The purpose is simple: to promote love, compassion, and peace in a world increasingly defined by anger and polarization. A thirty-seven hundred kilometer pilgrimage. The walk began at Hung Dao Temple in Texas and will end in Washington, D C, covering more than thirty-seven hundred kilometers across ten states. The expected journey is to one hundred twenty days. As of today, the monks are on day seventy-seven, with an expected arrival in February twenty twenty-six. The monks walk according to traditional ascetic practices, one meal a day, sleeping outdoors, and maintaining mindfulness with every step. The accident that changed everything. In mid-November twenty twenty-five, a tragic accident occurred when a car crashed into a support vehicle, which then struck two monks walking at the back of the group. One monk sustained minor injuries. The other, Venerable Maha Dam Promsarn, abbot of a Lao Buddhist temple in Georgia, was severely injured and lost his left leg. What moved people across the country was not the accident itself, but the monk's response. He publicly forgave the driver and stated that he accepted the loss if it helped spread peace and reconciliation. From that moment, the walk gained nationwide attention and support.
Aloka, the peace dog. Another reason the pilgrimage went viral is a dog named Aloka, a former stray from India. In twenty twenty-two, during a walk for peace in India, a stray dog followed Bhikkhu Panakara for the entire one hundred twenty-day journey. Despite illness and being struck by a vehicle, the dog refused to stop walking. Eventually, the monk adopted him, named him Aloka, meaning light in Pali Sanskrit.